วันนี้เราจะมาฟัง ลัคนาที่มีโชคลาภในปีหรือว่าในงวด ของ การซื้อหวยฉลากลอตเตอรี่นะครับ ปีนี้จะมีราศีไหนบ้างที่จะถูกหวยนะครับ ราศีเมถุนจะถูกวันที่1เมษายน ราศีมังกรจะถูกวันที่16เมษายน ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ อันนี้เอาตามลัคนานะครับผมลัคนาอยู่เมถุนจะถูกวันที่1เมษายน ลัคนาราศีมังกรจะถูกหวยวันที่16เมษายน ชาวลัคนาราศีสิงห์จะถูกวันที่1พฤษภาคม ชาวลัคนาราศีเมษนะครับจะถูกวันที่16มิถุนายน16และลัคนาราศีพฤษภนะครับ จะถูกวันที่16กรกฎาคมนะ ลัคนาราศีมีนจะถูกวันที่1ตุลาคมนะครับผม ลัคนา ราศีตุลนะครับ ราศีกัน จะถูกวันที่16ตุลาคม ลัคนาราศีเมษนะครับจะถูกอีกในช่วง16พฤศจิกายนนะ ลัคนาราศีพิจิกนะครับผมจะถูกวันที่16พฤศจิกายนนะ ลัคนา ราศีเมถุนจะถูกหวยวันที่1ธันวาคมนะครับ ลัคนาราศีธนูจะถูกวันที่16ธันวาคมนะครับ เกณฑ์นี้เกณฑ์ก็เกณฑ์ง่ายๆนะครับเกณฑ์โชคลาภพระจันทร์ทับลักษณ์ในช่วงวันที่ออกหวยนะครับ ของชาวราศีนั้นๆนะครับใครก็อยาก จะเป็น เศรษฐีรายใหม่ก็ให้รู้ลัคนาเกิดของตัวเองด้วยนะครับจำเป็นต้องมาอิงในทาง เหตุผลหลักการโหราศาสตร์นะครับจะได้พระจันทร์ทับลักษณ์นะครับแค่ เกณฑ์โชคลาภหรืออาจจะเป็นโชคฟุกนะครับผม โอเคเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม